กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทั้งช่องทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ครับมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ จะเอาแนวทางครับของเฮียตั้มครับมาฝากมาตอนกัน ครับงวดที่ผ่านมานะครับเฮียตั้มเฮาก็ถือว่าหลุดไป ตามปกตินะครับเฮียตั้มนะครับเดินดีมาตลอดนะครับถ้าได้รุดแล้วเข้าอย่างเดียวนะครับ FC อย่าพลาดนะครับ ต่อไปถ้าได้รุดแล้วคือเข้านะครับ เอา 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ เอาครับสำหรับ FC ที่รอคอยนะครับของเฮียตั้มนะครับกะขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับทางเอ็ดวิไลนะครับเรื่องคอมเมนต์นะครับ ที่คอยให้กำลังแรงใจนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ยอดไลค์ยอดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ตอนนี้นะครับทางเอ็ดวิไลก็ได้ติดต่อไปหลายสำนักแล้วนะครับ ก็คือสำนักใดใดมาเร็วนะครับเฮากะจะติดตามแล้วก็ปล่อยให้เร็วอย่างด่วนจีเลยนะครับ ครับแล้วก็มีแนวทางตัวเลขนะครับที่ FC ก็ยังต้องการอยู่ครับ นั่นก็เป็นเลขดับของพ่อกล้วยนะครับขอเว้าให้ FC ฟังครับเรื่องรายละเอียดของเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ แต่ว่าพ่อกล้วยนั่นนะครับ หลังแนวทางรัฐบาลประกาศผลงวดวันที่2นะครับพ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางชุดดับมาให้แล้วพ่อว่าส่งมาให้คุณพ่อวิไลดูเฉยๆไม่ลงก็ได้ คุณพ่อกล้วยว่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าขอบอก FC ว่างวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ FC ก็ติดตามกันอยู่ตลอด งวดวันที่ 16 เมษายน 1 กับ 16 เมษายนเอาง่ายๆ คือพ่อกล้วยดับอยู่นะครับ มาหลุดงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับพ่อกล้วยดับบ่อยู่สำหรับตัวเลขแนวทางชุดดับของพ่อกล้วยนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อกล้วยและก็แอดวิไลเคยบอกนะครับ มีคอมเมนต์มาครับหลังรัฐบาลประกาศผลแล้วว่าไปเบิ่งเลขดับพ่อกล้วยแล้วบ่กล้าซื้อนะครับ มันบ่แมนนะครับ FC เพราะว่าแอดวิไลเคยบอกอยู่ตลอดว่า ถ้าชนเลขความฝันเลขดังแม่นๆมาพ่อกล้วยก็บ่ได้ห้ามซื้อนะครับทางแอดวิไลก็บอกว่าไม่ได้ห้ามซื้อนะครับซื้อได้นะครับคำนวณได้จะๆเด่นๆจากสำนักใดพ่อกล้วยว่าบ่ได้ห้ามซื้อพ่อกล้วยเฮ็ดเลขดับขึ้นมาตามสูตรมาฝาก FC ผู้เบิ่นมักเพิ่นชอบนะครับแล้วก็แอดวิไลเคยบอกอยู่ตลอดเรื่องเลขดับนะครับกองฉลากไม่มีเลขดับนะครับเอา FC ให้เข้าใจบ่รู้ว่างวดนี้นะครับ 16 พฤษภาคม เจ้าของตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยบ่รู้ว่าเพิ่นสิอนุญาตให้ลงบ่นะครับ เพราะว่าแต่ว่าพ่อกล้วยนั้นได้ส่งมาให้แอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลประกาศผลพ่อกล้วยส่งมาให้เบิ่งเลยเลขดับนะครับล่าง งวดประจำวันที่16นี่พ่อกล้วยส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับถ้ามี FC นะครับผู้ต้องการ และก็ผู้บ่ต้องการนะครับแอดวิไลก็เคยเว้านะครับเฮาก็บ่เบิ่งก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเฮาเบิ่งนะครับ เฮามักตัวนั้นล่ะเฮาก็สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่า เลขดับพ่อกล้วยก็บอกแล้วว่าไม่ได้ห้ามซื้อนะครับไม่ได้ห้ามซื้อนะครับเอาขอบอกให้ FC ได้เข้าใจกันนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของเฮียตั้ม16 พฤษภาคมครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ตัวเลขแนวทางสิถูกอกโดนใจกันบ่ถ้าได้ลุ้นแล้วมีแต่เข่าอย่างเดียวนะครับถ้าเฮียตั้มนะครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ เอาครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนให้เบิ่งแป๊บเดียวนะครับเฮียตั้ม16 พฤษภาคม นะครับ แนวทางเป็นบนล่างคือเก่านะครับ เฮียตั้มจะเป็นบนล่างเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อคุณแม่คือเก่านะครับ เขียนตามแอดวิไลเลย ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลยเด้อครับ แนวทางเป็นบนล่างครับเอามาเบิง วิ่งครับ วิ่ง งวดนี้นะครับเฮียตั้มได้9กับ6 9กับ6ครับตอนนี้ตอนแอดวิไลทำคลิปอยู่นี่มีคนสวยยางมายืนอยู่ข้างหลังนะครับ ดูท่าคือสิหมานอยู่งวดนี้ มีคนสวยมายืนอยู่ข้างหลังมาให้กำลังใจ เอาครับจับคู่มี6คู่เหมือนเดิมนะครับเฮียตั้มนะครับมี6คู่เหมือนเดิม คู่แรกครับ9 3เมจิกบ่อยากออกอีกแล้ว9 1เปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปครับคือ6 3ต่อไปครับ6 7เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ต่อไปครับ7 4ต่อไป1 4คนงามมายืนเบิ่งปักเมจิกกับบ่อยากออกนะครับ บ่รู้เป็นหยัง เอาครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยครับเรียบร้อยนะครับ แนวทางของเฮียตั้มนะครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมครับ 2567 มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน เอาครับ FC จะถามว่า เฮียตั้มบ่เน้นบ่เลขวิ่งพสิว่า เน้นนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเน้นให้เฮียตั้มเน้นมาตัวนี้นะครับสำหรับเลขวิ่ง วิ่งบนล่าง 9 กับ 6เฮียตั้มมาครับ วงกลมไปที่ 9 นะครับ ส่วนตัวแอดวิไลนะครับมักน้ำเด้อครับเก่า มักนำเฮียตั้มอยู่สำหรับเก่าส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็เฮียตั้มนะครับ วงกลมมาอีกสุด 2 ตัวเน้นๆคือกัน เฮียตั้มสิวงกลมถือตัววอหวดนี้นะครับ วงกลมไปที่ 91 91 นะครับทางแอดวิไลจะทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่อีกรอบหนึงนะครับเฮียตั้มนะครับฟังให้ดี 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ วิ่ง 9 กับ 6 นะครับ เด่นไปที่9นะครับ เลขวิ่งเฮียตั้มเด่นไปที่9จับคู่ได้ 6 คู่ครับ 93 91 63 67 74 14เฮียตั้มวงกลมไปที่ 91 นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักคู่อื่น บ่มักนำเฮียตั้มก็บ่เป็นหยังสามารถจัดได้หรือจะจัดทั้ง 6 ชุดเลยก็ได้ เพราะว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ จัดไปเลย 6 ชุดตรงๆบ่แน่บ่นอนนะครับ อาจสิโชคสิหมานกับเฮียตั้มก็ได้ ถ้าได้รุดแล้วเข้าอย่างเดียวนะครับ FC เอาครับมักชอบพิจารณาฝากตอนกันเอามาฝากมาตอนช่วงแรกๆนะครับ แนวทางของเฮียตั้มนะครับ 16 พฤษภาคมครับ 2567เว้าเท่าใดคนงามแห่งยำมาไก่นะครับ FC จากลากันไปครับ กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับ ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ